มวยมุมแดงเดชบางขลังอีมิเลียนแอร์พบกับมุมน้ำเงินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนหลิวเหมาตงครับ
แตกไม่แตกหลับไม่หลับ เอาครับ ดูกล้ามโอ้ยสาดีเข้าเต็มหน้าเลยครับเอาละครับมาแรงเหมือนกันครับเดชบางขังขู่เลยครับขู่เลยครับหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่นครับหลิวโดนพลาดแล้วนะครับเอาครับ ฟันแล้วไปแล้วเมาแล้วอยู่ไม่อยู่แม่
จริงๆครับเอาละครับโต้คืนแล้วครับตอนนี้ต้องบวกกันแล้วครับโอ้ย
เอาแล้วครับ
back kick ครับ
โอ้โหร่างกายอย่างที่เรียนไว้นักมวยจีนนี่หินจริงๆครับแต่ว่าครับดูครับกำเดามาหรือเปล่าครับ เห็นเลือดแล้วนะครับไม่ทราบว่าเลือดกำเดาหรือเลือดอะไรครับ
โอ้โหดูครับ back kick อีกทีนะครับเจอหมัดของ
โอ้โหเลือดกำเดาครับเลือดโพรงจมูกของหลิว โชว์มันหน้ากระแทก back kick โดนบวกหมัดโอ้โหหันต้องปรุงเลยนะครับอร่อยทุกอย่างครับคู่นี้แกไปเร่งเยอะครับหลิวครับพอเร่งแล้วก็พลาดโดนหมัดนะครับนี่ครับไปเร่งตัวเองครับดึงจังหวะปั้งเข้าไปเต็มโพรงจมูก แม่แต่ว่าก็ต้องชมนะครับร่างกายแกหินจริงๆครับนี่ครับถ้าเป็นเราท่านก็ลาแล้วแก้วตาครับโดนหมัดเข้าไปเต็มสุดกำปั้นครับนี่ครับหันตัวไป back kick จุกไปเหมือนกันครับเดชบางขังโดนเข้าไป โอ้โหเลือดกำเดานี่ครับหันมาเจอ มีกฎกติกาเตะขวาต่อยขวาหลิว back kick เอ้า ทำท่าจะหมุนอีกแล้ว
โอ้โหยกนี้ครับหลิวนี่เหมายกเดินเลยครับ
อ้าวเจอ back kick เข้าไปเจอต่อยท้องเข้าไปมีปัญหาเหมือนกันครับอย่านิ่งนะครับ
อ้าว
อ้า วมานอนหลับอยู่หน้าผู้บรรยายนี่ครับส่วนใครที่ลุ้นหลิวต้องให้เช็คบิลเลยครับ นาทีนี้เอาตัวรอดเป็นยอดดีแต่ว่าจะรอดหรือไม่รอดครับเมาแฟดเมาแฟดครับเอาครับล้มลงไปครั้งหนึ่ง เวลาที่เหลือครับ
ครับไปชมภาพช้าเลยครับ
นี่ครับเจอลูกนี้เข้าไปครับตัวแข็งตั้งแต่กลางยกครับทางด้านของเดชบางขัง เป็นสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้วครับหลังจากนั้นครับ ยืนรับอย่างเดียวครับนี่ครับปังเข้าไปครับโอ้โหเต็มวงครับ ถ้าเป็นวงกอล์ฟกับเปรี้ยงเดียวโฮอินวันเลยครับแล้วดูครับหมัดนี้ครับโอ้โหดีว่าศีรษะมาพาดเชือกเส้นแรกนะครับ ถ้าเชือกไม่ช่วยไว้นี่เผลอๆดูครับค่อยๆอิสราเอลครับ
มีแววว่าจะล้างตาได้สำเร็จอ้าวแม่ back kick ครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้ว เอาละครับอ้าวโมโหแล้วครับเดชบางขังไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแต่ว่านาทีนี้ โอ้โหหลิวยำใหญ่ใส่สารพัดครับ เอาครับสุดไปอีกครั้งหนึ่งครับเดชบางขังไหวไม่ไหวครับ เป็นนับ อีกหนึ่งนับครับ
ดูใจแล้วครับดูใจเดชบางครั้งแล้วก็ลืมเอาตรงอ้าวดู
บุรีรัมย์เมืองกีฬาเมืองมวยโอ้โหต่อยลำตัว
โอ้โหต่อยลำตัว
โอ้โหน่ากลัวมากครับน่ากลัวมากครับอาวุธของหลิวนาทีนี้แต่ก็ต้องชื่นชมเดชบางขังครับพยายามกัดฟันครับ
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
เอาครับการคอมีไหมครับทีเดียวหนักๆครับเดชบางขัง แม่แต่ว่าหลิวครับย่ำเลยครับ นี่คือหัวใจของนักสู้บนสังเวียนเลือด
เอาละครับตอนนี้เดินลุยต่อยนะครับโอ้โหโดนลำตัวไม่ไหวครับ ต้องยุติการชกเลยครับ
ครับเอาดูอีกทีครับมาอีกทีครับลูกนี้ครับจุดเปลี่ยนชีวิตเลยครับ ยกที่2ยกที่3โดนไปหลายตุ๊บครับ back kick เข้าไป
และพยายามจะสู้นะครับแม่แต่ดูครับพายุหมัดของหลิวเหมาตงครับชุดนี้อัดเข้าไปลำตัวครับโดนลำตัวนะครับยืนไม่อยู่
แม่พยายามจะกัดฟันครับแต่ว่าสุดท้ายครับ โดนยุ้งข้าวโดนชายโครงครับ จังหวะหายใจไม่ทันครับโดนหนักจริงๆครับ วันนี้เดชบางขังเองก็มาดีครับนี่ครับซ้ายตัดลำตัวลูกนี้ครับ นั่นครับซี่โครงซี่สุดท้ายครับซ้ายตัดทีเดียวครับโอ้โห
มวยไทย Super Champ